เรามาอยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 9.2 นะคะ คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 บทที่ 9 การวัดความยาวค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 50 ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับความยาวเป็นเมตร และเซนติเมตร แล้วก็กิโลเมตรและเมตรนะคะ อยู่ในหน้าที่ 50 นะคะ แบบฝึกหัดนี้ค่ะ ทีนี้เรามาทบทวนเรื่องมาตราการวัดความยาวในระบบเมตริกกันก่อนนะคะ 1 เซนติเมตรจะมีค่าเท่ากับ 10 มิลลิเมตร 1 เมตรมีค่าเท่ากับ 100 เซนติเมตร 1 กิโลเมตรมีค่าเท่ากับ 1,000 เมตรค่ะ ทีนี้อยากให้นักเรียนนะคะได้จดตรงที่เป็นสีน้ำตาลนี้ไว้นะคะ จดไว้ตรงบริเวณที่ว่างค่ะ เพื่อเราจะได้เอาไว้ดูเวลาเราทำแบบฝึกหัดนะคะ ใครที่จดไม่ทันก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็จดมาตราวัดความยาว 3 บรรทัดนี้นะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ จดเอาไว้ในบริเวณที่ว่างได้เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในแบบฝึกหัดที่ 9.2 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าบอกความยาวและความกว้างเป็นเมตรและเซนติเมตรค่ะ ทีนี้ความกว้างก็จะเป็นในแนวตั้งนะคะ ความยาวก็จะเป็นในแนวนอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างกันก่อนค่ะ ความกว้างนะคะ เขาใช้สายวัดชนิดตลับหรือว่าตลับเมตรเนี่ยวัดแล้วได้กว้าง 110 เซนติเมตรค่ะ 110 เซนติเมตรเนี่ย ถ้าคิดเป็น 1 เมตรกับเซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้ 1 เมตรกับอีก 10 เซนติเมตรค่ะ เราก็เขียนลงไปเลยว่าจอโทรทัศน์เนี่ยกว้าง 1 เมตรกับอีก 10 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาจอโทรทัศน์ยาว เราก็มาดูค่ะที่สายวัดชนิดตลับ เห็นตรงที่เป็นแว่นขยายเห็นไหมคะ เขาเขียนว่า 180 เซนติเมตร เห็นไหมคะ 180 เซนติเมตรเนี่ย ถ้าเราจะทำหน่วยให้เป็นเมตรและเซนติเมตร เราก็จะได้ 1 เมตรกับอีก 80 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อ 2 นี้นะคะ เขาให้เราบอกความยาวและความสูงเป็นเมตรและเซนติเมตรค่ะ ดู ความยาวในที่นี้ ก็ให้เป็นด้านฐานข้างล่างนะคะ เขาเขียนว่า 120 เซนติเมตร เห็นไหมคะ วัดโดยใช้สายวัดชนิดตลับวัดมาเห็นไหมคะ 120 เซนติเมตรเนี่ย ถ้าเราคิดเป็นเมตรนะคะ เราก็จะได้ 1 เมตรกับอีก 20 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาเราดูที่ความสูงค่ะ ความสูงของตู้เสื้อผ้านะคะ เขาใช้สายวัดชนิดตลับค่ะ วัดจากด้านล่าง ด้านฐานของตู้นะคะ ขึ้นไปจนถึงด้านบนของตู้เลยนะคะ แล้วก็มีแว่นขยายมา ในแว่นขยายนี้มีตัวเลขก็คือ 180 เซนติเมตร ใช่ไหมคะ ทีนี้ 180 เซนติเมตรเนี่ย ถ้าเราคิดเป็นเมตรนะคะ ก็จะได้ 1 เมตรกับอีก 80 เซนติเมตรค่ะ เราก็เขียนไปเลยว่า 1 เมตร แล้วก็ 80 เซนติเมตรค่ะ นี้นักเรียนพอที่จะเข้าใจในการบอกความกว้างความยาวความสูงเป็นเมตรและเซนติเมตรไหมคะ หลักการก็คือถ้ามันเกิน 100 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะปัด 100 เซนติเมตรไปเป็น 1 เมตรค่ะ แต่ถ้าถึงขนาด 200 300 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะ ปัด 300 เซนติเมตรไปเป็น 3 เมตรค่ะ ต่อมาในหน้าที่ 50 เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันในหน้าที่ 51 ค่ะ ในหน้าที่ 51 นี้นะคะ เขา บอกว่าให้เราเนี่ยบอกความยาวเป็นกิโลเมตรและเมตรค่ะ เรามาทบทวนมาตราการวัดความยาวอีกครั้งนะคะ 1 กิโลเมตรจะเท่ากับ 1,000 เมตร เห็นไหมคะ นั่นหมายความว่าพอครบทุกๆ 1,000 เมตรเนี่ย เราก็จะต้องตัด 1,000 เมตร ไปเป็น 1 กิโลเมตรค่ะ ถ้าเป็น 2,000 เมตร ก็ตัดไปเป็น 2 กิโลเมตร ถ้า 3,000 เมตร เราก็ตัดไปเป็น 3 กิโลเมตรค่ะ แล้วเศษที่เหลือก็จะมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 นี้เป็นระยะทางจากบ้านขุนถึงโรงเรียนนะคะ เขาก็จะบอกระยะทางมาเลยว่าในแต่ละช่วงเสาไฟเนี่ยก็จะบอกระยะห่างไปนะคะ ก็ตั้งแต่บ้านขุน เรื่อยๆมานะคะ เสาไฟก็ผ่านมา 1 ต้น 2 ต้น 3 ต้น 4 ต้น 5 ต้น 6 ต้น 7 ต้น 8 ต้น 9 ต้น มาจนถึงเสาไฟต้นที่ 9 นะคะ ก็จะได้ระยะทาง 1,440 เมตรค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาตราการวัดความยาวของเรา มันก็คือ 1 กิโลเมตร เท่ากับ 1,000 เมตร ใช่ไหมคะ ทีนี้ ระยะทางจากบ้านขุนถึงโรงเรียนเนี่ย มัน 1,440 เมตร เพราะฉะนั้นเราจะตัด 1,000 เมตรนะคะ ไปเป็น 1 กิโลเมตรค่ะ 1,440 ตัดไปแล้ว 1,000 เราก็จะเหลือเศษอีก 440 เมตร ใช่ไหมคะ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบคือ ระยะทางจากบ้านขุนถึงโรงเรียน 1 กิโลเมตร 440 เมตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 1 เสร็จแล้วเรามาดูกันที่ข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อที่ 2 นี้นะคะ แก้วตาวิ่งไปและกลับ 1 รอบได้ระยะทางจุดจุดจุดเมตร แก้วตาวิ่งไปและกลับ 3 รอบได้ระยะทางจุดจุดจุดกิโลเมตร จุดจุดจุดเมตร ทีนี้ จากจุดเริ่มต้นไปจนถึง จุดที่เป็นเส้นชัยตรงนี้นะคะ ถ้าวิ่งไป 1 รอบเนี่ย 250 เมตร ใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าวิ่งไปและกลับ ก็แสดงว่าไป 250 เมตร กลับอีก 250 เมตร ใช่ไหมคะ ไป 250 กับ 250 รวมเป็น 500 เมตร ใช่ไหมคะ 500 เมตร และทีนี้เขาก็ให้มาอีกว่า แก้วตาวิ่งไปและกลับ 3 รอบ ทีนี้เราลองคิดซิว่าไปกลับ 1 รอบ 500 เมตร ไปกลับ 2 รอบ เป็นกี่เมตรคะ 1,000 เมตร ใช่ไหมคะ และถ้าไปกลับ 3 รอบเป็น 1,500 เมตร ใช่ไหมคะ ไปกลับ 3 รอบ เท่ากับ 1,500 เมตร หรือถ้าเราไม่คิดหน่วยเป็นเมตรแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตอบคำถามตรงนี้ โดยแปลงให้หน่วยเมตรเนี่ยเป็นกิโลเมตรและเมตรค่ะ เมื่อสักครู่นี้ในมาตราวัดของเรานะคะ คือ 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรใช่ไหมคะ ในที่นี้ไปกับ 3 รอบเนี่ยได้ 1,500 เมตร เราก็จะตัด 1,000 เมตรไปเป็น 1 กิโลเมตรค่ะ และเราก็ยังเหลือเศษอีก 500 เมตร เราก็เติมไปเลย ก็แสดงว่าไปกลับ 3 รอบเนี่ย 1,500 เมตร คิดเป็น 1 กิโลเมตรกับอีก 500 เมตรค่ะ สรุปในข้อที่ 2 นะคะ แก้วตาวิ่งไปและกลับ 1 รอบได้ระยะทาง 500 เมตร แก้วตาวิ่งไปและกลับ 3 รอบจะได้ระยะทาง 1 กิโลเมตรกับอีก 500 เมตรค่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อที่ 3 เลยค่ะ ต้นกล้าว่ายน้ำไปและกลับ 1 รอบได้ระยะทางจุดๆเมตร ถ้าต้นกล้าว่ายน้ำไปและกลับสัปดาห์ละ 25 รอบ ได้ระยะทางจุดๆกิโลเมตรจุดๆเมตรนะคะ ทีนี้ ไปและกลับ 1 รอบ ไป 25 เมตร กลับอีก 25 เมตร 25 กับ 25 บวกกันได้ 50 เมตรค่ะ ที่ได้ 50 เพราะว่าเราไป 25 และกลับ 25 ก็รวมกันเป็น 50 ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกมาอีกว่าถ้าต้นกล้าว่ายน้ำไปและกลับสัปดาห์ละ 25 รอบ ได้ระยะทางกี่กิโลเมตรกี่เมตร ทีนี้วิธีการนะคะ เราก็จะนำ 50 เมตรเนี่ยคูณกับ 25 เราก็คูณกันเนาะ 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 2 10 บวก 2 เป็น 12 ก็จะได้ ทั้งหมดเนี่ย 1,250 เมตร ใช่ไหมคะ ซึ่ง สัปดาห์ละ 50 รอบ ก็คือสัปดาห์ละ 1,250 เมตร หรือถ้าคิดระยะทางเป็นกิโลเมตรกับเมตร ก็คือเราจะตัด 1,000 มาเป็น 1 กิโลเมตร ใช่ไหมคะ แล้วเศษที่เหลืออีก 250 เมตรเนี่ยเราก็มาใส่ตรงเมตรตรงนี้เลยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เราก็จะสรุปได้ว่าต้นกล้าเนี่ยว่ายน้ำไปและกลับ 1 รอบจะได้ระยะทาง 50 เมตร และถ้าต้นกล้าว่ายน้ำไปและกลับสัปดาห์ละ 25 รอบ จะได้ระยะทาง 1,250 เมตร หรือ 1 กิโลเมตรกับอีก 250 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปเลยค่ะ